สวัสดีชาวโลก วันนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสวนกันครับเดินนำหน้าคือลิซ่านะครับ เมื่อก่อนชื่อพรรษาตอนนี้ชื่อลิซ่า ตามมาด้วยขุนช้างเข้าคอกนะครับ ตอนนี้ไอ้บิ๊กฟุตว่ะไอ้ตัวเล็กเนี่ย ตัวนี้ครับ ลูกกะละแมตัวผู้ เข้าคอก ตัวนี้ลูกพันนะครับ ที่เจาะจมูกแล้ว ตัวนี้สายลุงนะครับ ตามด้วยดารา ดาราลูกมัน นี่ครับโชว์ขวัญใจครับแม่อ่างนี้ครับ ตัวนี้ท้องนะครับ ท้องเทพบุตรนะครับ มาช่า อ่างใหญ่นะครับใกล้เกิด เปรียบเทียบนะครับเมื่อควายไทยกับควายอุทัยนะครับ ความสูงใหญ่ผิดกัน นี่แม่เงินใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบกว่า ท้องโชคกระบี่นะครับ ตัวนี้
เมียมันกัน
นี่เขาหัก ลูกมันครับ ลูกแรก นี่ปิดท้ายฝูงด้วย แม่กะละแม
แล้วแม่แม่แม่ของกาละแมอีกทีนึง
กะละแม นี่ได้ลูกหนึ่งนะครับ
เพิ่งคลอดลูก
นี่เผือกน้อยครับ
ไหนลูกมัน
นี่ครับสวนมะพร้าวมีแปลงหญ้า มีบ้านพัก มีคอกเก็บฟางนะครับ นี่นะครับ มีคนมาตรวจงานนะครับ
ไหนบ๊อบอยู่ไหน
อยู่สวน อยู่สวนนะครับ มีปลา มีน้ำ ป่ายางนี่ต้นตะเคียนพี่ชัยต้นตะเคียนผม เห็นยัง ปลูกไว้แล้วต้นตะเคียนนี่มีอยู่สี่ร้อยต้นตอนนี้เหลือสองร้อยแล้วครับปลูกสี่ร้อยได้สองร้อย ดูควายเข้าคอกตอนค่ำๆ สีจุดไฟด้วย จุดไฟเลยไล่ควัน มันสวยเลยพี่ชัย จุดไฟแล้วมันสวยเลย นี่ไม้เตรียมทำคอกควาย ไม้ทำคอกควายไม้ทำเสาไม้กันเก่าอย่างดีนะครับ มาต่อเติม พอเข้าคอกก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ คนเลี้ยงเขาจะเอาหญ้าเอาน้ำไปรอ นะครับ เข้าคอกปุ๊บก็กินหญ้ากินฟางตอนคืน ล็อกใครล็อกมันนะครับของผมเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ใครที่มัน ไม่กวนกัน นี่มียามด้วย นี่ครับ ตัวนี้ลุงพูนจะซื้อกับสองแสนผมไม่ขาย กะละแมจับร้อยนะครับ ลูกแรก รอบหน้าก็ให้ขุนช้าง ซ้ำเอา ขอบคุณมากนะครับนี่ควายงามเมืองลุงนะครับ วิถีคนเลี้ยงควายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ลิซ่านะครับ ลูกป๋าเงินนี่ อายุสองปีนี่สูงเท่าแม่ควายแล้ว ช่วงนี้อุทัยเก่าเราเก่า มีสายลุงเพชรอุดร กับพญาหงส์ เราอยู่กับธรรมชาติล้วนๆครับ ฝากติดตามนะครับควายงามเมืองลุง ขอบพระคุณครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม บรรยากาศค่ำๆ คนเลี้ยงควาย ควายงามเมืองลุงนะครับ